อออกงานคู่กันบ่อยเหมือนกันเนาะ
บ่อยเหรอคะ
เออ
เออ
บ่อยเลยแหละ
เรื่อยๆเขาเรียกเรื่อยๆอ่า
อ่าน ค่ะ
เป็นยังไงรู้สึกอุ่นใจยังไงบ้างเวลาที่ได้ทำงานด้วยกัน
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็คือเหมือนแบบเป็นงานที่พอเวลาเราเจอคนรู้จักอ่ะ มันก็จะรู้สึกแบบโอเค มีเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคนรู้คน
แอบสังแอบสัง
คนรู้จักคนรู้ใจอะไรอย่างงี้ป่ะ
คนรู้จัก
เออ
เออ
แอบสังเกต moment เมื่อกี้แบบยืนคุยอะไรกันนะก่อนที่แบบว่างานจะเริ่มตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ก็กำลังคิดอยู่ค่ะว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะ
เออ
งานนี้เราต้องทำอะไรกันบ้างนะค่ะไปไหนกันต่ออะไรอย่าง
เออ
เออจริงๆ
งี้
เออ
เวลาเออ
เพราะว่าถ่ายไปก็คือมันก็จะวนๆกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจอพี่มากกี้ เจอแบบกองทัพก็ปะปะกัน
เออ
เออ
พอดีพี่เขาอยากรู้
เอาเหรออยากรู้คุยอะไร
เขาอยากรู้ว่าคุยเรื่องอะไรกัน
ก็ คือทุกครั้งที่มาเจอกันเนี่ยอ๋อเจอกันอีกแล้วอ๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออแต่แต่จริงๆเราเออ
แค่นี้เลย
มีงานงานคู่เยอะไหมเอาจริงแบบที่ติดต่อที่มีที่ที่รับไว้อะไรอย่างเงี้ยมี
เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆแต่แบบเออ ก็ก็มีแบบหมายถึงทุกคนอาจจะเห็นแบบแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีล่าสุดก็จะมีงานบอลเร็วๆนี้ก็เลยเห็นว่าแบบงานมันเยอะมั้งคะ
อ่า
เอาเวลาออกงานแบบนี้เขาดูแลเรายังไงบ้างดูแลดีไหม เออ
ก็ดูแลตัวเองค่ะ
เออ เอ๊ะ
ดูแลตัวเองแล้วก็ช่วยดูแลกันอะไรแบบเอ่อช่วยเหลือกันได้ก็แบบช่วยเหลือ
เออ
ส่วนมากจะปรึกษาพูดคุยกัน
ใช่ค่ะก็อย่างวันนี้เหมือนกันหนูก็ว่าเออต้องทำอะไรกันบ้างนะอ๋อก็จะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ทุกครั้งก็จะคุยกันก่อนใช่ไหมเวลามางานด้วยกันอะไรแบบเนี้ย
คุยค่ะก็คุยคุยได้บ้างว่าแบบเออวันนี้ชุดเป็นยังไงหรือแบบเออเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
หรอแสดงว่าเช็คกันกระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมอย่างนี้เลยหรอ
เออ
ก็ใช่ค่ะ
หรอ
เออ
หมายถึงว่าแบบอะอะไรนะคะ
เขาทำถึงกัน
ถ้าถึงคุยยังไงนะคะ ก็แบบก็คุยคุยบ้างค่ะ
เออ
แล้วแล้ววันนี้เขาชมไหมว่าเราสวย
เออ
มีชมไหม
ไม่นะคะ
อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรสวยทุกวัน
แล้วเรา
โหสาธุค่ะ
เนี่ย
เออ
สวยทุกวันใช่ไหมสาธุ
เออแล้วเขาหล่อหรือเปล่าวันเนี้ย
เออ
รอค่ะรออยู่แล้ว
เออ เออหล่อหล่ออยู่แล้วด้วยเหมือนกัน
ใช
ปกติปกติถึงขั้นช่วยเลือกเสื้อผ้าเลือกอะไรให้กันเลยไหมแบบแนะนำว่าแบบวันนี้ใส่ชุดอะไรดีเลย
่ ไม่ ค่ะ
เออ
จริงๆเขาก็จะมีทีมสไตลิสต์ของเขาแต่ของหนูก็จะแบบเป็นคุณแม่แล้วก็หนูบางทีก็จะมีทีมสไตลิสต์ของหนูบ้างแล้วแต่ละงาน
ต้องต้องให้ match กันไหมอะสองคน
ชุดคู่อะไรแบบเนี้ย
อาจจะไม่แต่ว่าถ้าเป็นงานคู่ก็อาจจะต้อง match
อ๋อ
หรือว่าส่วนใหญ่ก็ใจตรงกันเองแหละไม่ได้เตรียมกันหรอก
เออ
ก็ไม่ค่อยนะคะ
เออหรอ มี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 ไหมที่แบบว่าไปไม่ได้นัดกันเลยแล้วก็อุ้ยทำไมเหมือนกันเลยอะชุดอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างเพราะว่าจริงๆหนูเป็นคนที่ชอบใส่ขาวดำแบบเบ็ดๆอยู่แล้วแต่เขาก็คือขาวดำเหมือนกันค่ะ
ก็ใจตรงกันไง
เออมัน เออมันก็พรหมลิขิตงี้ไง
เออใจตรงกันไงเออเอาเคยคิดไหมว่าเราแบบดวงสมพงษ์กันหรือเปล่าเรื่องงานพอ
หรอคะ
เออ
คู่กันก็มา
ก็ปัง
อีเวนต์ก็มา
โอ้ย
เออ
เออสาธุเลยเหรอเอ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
อ
ก็ดีค่ะขอให้เกื้อหนุนไปนาน
เออคิดไหมว่าแบบเฮ้ยดวงเราอาจจะส่งกันนะ
เออ
ๆหรอคะ
ใช
เออ่
ก็ก็ถ้าได้ก็ดีค่ะ
เออถ้าได้ก็ดีเหรอ
พวกพี่จะบิ้วจนกว่าพวกหนูจะตกลงเป็นอะไรกัน
เป็นอะไรอะคะ
เออ เออไม่รู้เหมือนกันเออ
แล้วมีคุยตอบคำถามไหมคะว่าเออแบบเราออกงานเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ๆสื่อถาม เพราะว่าเวลาเราออกงานเขาก็จะถามถึงพีคตลอด
ค่ะ อ๋อ ก็ไม่ค่ะ จริง ๆ ก็ให้แบบเป็นสิทธิ์ของเขาเลย แล้วก็สิทธิ์ของหนูหมายถึงว่าแบบ เราก็สบายใจแล้วก็เป็นแบบเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน เราก็แบบเออ ก็เป็นมุมมองของเขากับหนูอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ค่อยแบบคุยกันมากเรื่องนี้ค่ะ
แล้วเขาแล้วเราได้บอกไหมว่าก่อนหน้านี้ก็ก็ไปถามเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคุยกันบ้างถ้าเจอกันอย่างเงี้ยก็เหมือนก็เหมือนกันค่ะ อย่างวันนี้ที่เจอกันก็คือแบบมีอัปเดตเหมือนกันว่าเออวันนี้แบบ เออเคยเจอเรื่องนี้นะเขาถามอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเออจะไปถามเขาว่าแบบว่าเราเป็นคนตรงสเปคหรืออะไรอย่างเงี้ยไปถามเขาหรือยัง
ไม่ได้คุยค่ะ ค่ะก็ คือเขาก็มีส่วนที่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปตอนแรกเลย แต่ก็เป็นเพื่อนร่วมงานค่ะที่ดี